นี่ครับคุณผู้ชมจะให้ดูครับ กับข้าวครับ ผัดกะเพราเนื้อ ผัดกะเพราเนื้อใส่ถั่วฝักยาวเห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่ อะไรอีกอะไรอีกมาดู อันนี้ผัดกะเพราเนื้อเฉยๆแบบไม่ใส่ผักไม่ใส่ถั่วครับคุณผู้ชมดูเนื้อ ดูเนื้อซะก่อนดูเนื้อซะก่อนโอ้ยอะไรนี่เยอะให้ทายเดี๋ยวให้ทายนี่คุณผู้ชม ผัดกะเพราเนื้อเช่นเดียวกันแต่ใส่หน่อไม้ครับคุณผู้ชม เยอะไหมเยอะไหมเยอะไหมนี่ให้ดูถุงนะ นี่ ครับใส่หน่อไม้ ตอนนี้ครับพอดีเราแกะชิมดูฮะอันนี้คือผัดพริกแกงหน่อไม้เนื้อครับคุณผู้ชมนี่ฝ่ามือผมนะครับนี่ให้ดูเป็นไงล่ะ คิดว่านี่คืออะไรครับ กับข้าวครับกับนึกว่ากับข้าวใช่ไหมครับไม่ใช่ครับผิดครับ ผิดครับไม่ใช่ครับอันนี้คือราดข้าวนะครับราดข้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่าน App delivery นะครับวันนี้เราสั่งผ่านค่าย เขียวนะครับ เขียวมาจากอะไรครับสิงคโปร์มาเลยนะครับ Grab ครับ Grab Food วันนี้วันศุกร์ครับใช้โปรโมชั่น Fly 30 นะครับลด 30% แล้วก็ร้านนี้นะครับสั่ง200นะครับลดอีก 15% ครับ on top เข้าไปครับเบ็ดเสร็จแล้วฮะลบครั้งแรกคือร้านลด 15% แล้วก็ Grab ลดอีก 30% นะครับเบ็ดเสร็จนะครับไม่ลด 40% นะ เบ็ดเสร็จแล้วพอเราคำนวณจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่45นะครับเพราะว่า15ลดก่อนแล้วลดอีกที 30% ก็ประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคครับร้านนี้ชื่อว่าร้านป้านางอาหารตามสั่งร้านป้านางอาหารตามสั่งใน เขาอยู่ไหนแอปนะครับอยู่ทั้ง Grab นะฮะแล้วผมก็เห็นก็ครั้งแรกที่รู้จักร้านนี้เขาอยู่ใน Robinhood นะครับแต่ก่อนนี้40 บาทครับ40-45 บาทฮะ40-45 บาทเองนะฮะแต่พอ Robinhood เก็บดีๆก็เหมือน GP ครับเขาก็เลยขึ้นราคามาแล้วเขาก็มาอยู่ใน Grab ด้วยใน Grab นี่จะเป็นราคา65 บาทนะครับแต่ ถ้าเรารู้จักใช้ช่วงจังหวะโปรโมชั่นถูกช่วงถูกเวลานะครับมันได้ถูกกว่านี้เยอะเลยนะครับร้านนี้นะครับอาหารราดข้าวเขาถ้าเป็นเนื้อเนี่ย65 บาทนะครับพอดีผมแคปหน้าพอดีให้ดูหน้าจอไม่ได้พอดีร้านเขาปิดชั่วคราวมันก็เลยไม่ขึ้นอะไรแล้วถ้ามันซีดๆแล้วเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องอธิบายแล้วกัน นะครับถ้าเป็นหมูทั่วไปก็55 บาท นะครับสั่งอย่างนี้นะครับให้ดูครับนี่คือกับราดข้าวนะครับกับราดข้าวพอดีร้านนี้แต่ก่อนผมสั่งเนี่ย พอราดแล้วเนี่ย กินไม่หมดไงมันก็เลยเก็บได้ไม่นานคราวนี้ก็เลยบอกเขางั้นเอากลับแยกนะแล้วก็ไม่ต้องราดลงบนข้าวมาเขาก็ทำให้ครับร้านนี้น่ารักครับชื่อร้านป้านางอาหารตามสั่งย้ำอีกทีครับป้านางอาหารตามสั่ง นะครับ ร้านนี้ถ้าอยู่บน Grab เขาเรียกว่าป้านางอาหารตามสั่งสุขุมวิท77นะครับถ้าเป็นโรบินฮูดก็เดินป้านางอาหารตามสั่งนะครับแต่ร้านจริงๆแล้วเขาอยู่อ่อนนุช35อยู่ซอยวัดปากบ่อครับวัดปากบ่อผมยังไม่เคยไปร้านแต่เคยอ่านดูจากพิกัดน่าจะประมาณนั้นนะครับ ไม่แพงแต่ร้านนี้เขาบอกเปิด24ชั่วโมงบางทีเขาก็ปิดนะฮะตอนนี้5 ทุ่มกว่าเขาดันปิดซะแล้ว <laughs> สงสัยเหนื่อยพักชั่วคราวเตรียมของใหม่แต่ปกติแล้วเปิด24ชั่วโมงนะครับนี่ดูข้าวราดครับนี่คุณผู้ชมกล่องข้าวกล่องข้าว กล่องข้าวครับกล่องข้าวใหญ่ๆเนี่ยนะฮะกล่องข้าวไซส์ใหญ่นะครับไม่ใช่ไซส์เล็กนะครับไซส์ใหญ่เนี่ยนะฮะ กล่องข้าวไซส์ใหญ่ครับข้าวเต็มกล่องคุณผู้ชมข้าวเต็มกล่องเห็นไหมครับข้าวเต็มกล่องเลยแล้วนี่ครับกับที่เขาจะราดผมบอกว่าไม่ต้องราดหรอกนะฮะ เพราะว่าจะเก็บไว้เพราะว่าจะเดี๋ยวมันเสียง่ายไงเก็บไว้ทานคุณผู้ชมดูโอ้ยอย่างเยอะนี่คือผัดกะเพราเนื้อนะครับเนื้อเยอะนะฮะเนื้อเยอะมากเลยเหมือนกับถ้าไปสั่งร้านอื่นเป็นกับข้าวเนี่ยนะฮะกับข้าวล้วนๆเลยก็ประมาณ 8-90 แล้วเนาะฮะถ้าอยู่บน App delivery นะเห็นไหมครับนี่ เยอะมากอย่างที่เราให้ดูตอนต้นช่วงคลิปนะครับนี่ฮะเยอะนะครับเยอะแล้วร้านนี้เขาอร่อยนะครับคุณผู้ชมอร่อยรสชาติจะเค็มนำนิดนึงนะครับเค็มนำนิดนึงเนื้อติดมันด้วยครับน่ารับทานมากเลยนะครับเบ็ดเสร็จนะครับเราใช้ไปเนี่ยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูว่าโมเดี๋ยวเปิดดูกล่องก็ได้นี่ เห็นไหมครับนี่ ข้าวเพียบเลยข้าวอย่างเยอะกับข้าวก็เยอะเห็นไหมครับหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จผมจ่ายไป155 บาทครับ4อย่าง นะครับเพราะว่าเราใช้โปรโมชั่นนะครับถ้าเรารู้จักใช้โปรโมชั่นถูกจังหวะถูกช่วงถูกเวลาเราก็จะสินค้าดีราคาถูกถูกไปซื้อเองหน้าร้านมีคนไปส่งถึงที่แล้วถูกมากนะครับนี่ครับเสร็จแล้วเบ็ดเสร็จผมซื้อข้าวราดนะครับกับหนึ่งอย่างข้าวราดเนี่ย38 บาทเองคุณผู้ชมเยอะมากเห็นไหมครับ ร้านไหนดีแล้วก็อวยร้านไม่ห่วยแล้วก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองขอบคุณและสวัสดีติดตามรับชมครับ Rider Review